สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสบายดีกันไหมคะวันนี้เราก็จะพาทุกคนเข้าไปดูเพื่อนของเพื่อน นะว่า เขาเนี่ย เป็นเพื่อนเราไหมเขาได้ติดตามเราไหม ตรงนี้นะคะก่อนจะเข้าไปรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะแต่โรสขอบอกไว้ก่อนนะว่า เพื่อนบางคน อาจจะตั้งค่าแบบไม่เผยตัวเขาอาจจะกดติดตามเราแต่ว่า มันจะไม่ขึ้นอยู่ที่เพื่อนของเพื่อนให้เราเห็นว่าเขาติดตามเราไหมแต่บาง ช่องก็จะมีโชว์เพื่อนให้เราเห็นการที่เราจะไปดูเพื่อนเนี่ยว่าเพื่อนเนี้ยตามเราหรือเปล่ากดให้เราหรือเปล่าหรือกด unsubscribe เราหรือกด unfollow เราตรงเนี้ย เราสามารถที่จะใช้ช่องดัน หรือช่องปลอมช่องอะไรก็แล้วแต่นะคะเข้าไปดู นะว่าเพื่อนเนี้ย เขาได้ตามเราหรือเปล่าตรงนี้นะคะมาดูกันเลยว่าโรสจะทำยังไงเนาะ ถ้าโรสจะดูตรงนี้นะคะช่องของตัวเองเนี้ยโรสดูที่ Channel นะคะจะไม่มีเพื่อนบอกนะคะว่าเออมีใครมั่งอะไรมั่งติดตามโรสนะคะจะไม่มีนะคะอ่าจะไม่มีโรสจะต้อง ใช้ช่อง ดันนะคะเพื่อเข้าไปดูนะอ่าเข้าไปดูว่า ติดตามเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเราจะเข้าไปดู คุณแม่ลูล่า Channel นะคะอ่ารถอยากรู้ว่าคุณแม่ลูล่า Channel เนี้ย กดติดตาม ช่องหลักโรสไหม นะอืม เราก็จะเข้าไปดูที่ Channel ค่ะว่า คุณแม่เนี้ย กดติดตามช่องหลักโรสไหมนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเข้าไปดูตรงนี้เลยนะคะ อ่าว่าคุณแม่กดติดตามโรสไหมอะไรอย่างนี้นะคะ อ่าเราก็จะใช้ช่องหลักเข้าไปดูว่า คุณแม่เนี้ย ติดตามช่องช่องหลักโรสไหมนะ ตรงนี้นะคะ การดู เพื่อนว่ากดติดตามใครมั่งนะคะเขากดติดตามเราหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย นะอ่าบางทีซับมันหลุดหายไปแล้วเพื่อนก็ไม่กลับมาอย่างเงี้ยเออเราก็มีความน้อยใจใช่ป่ะ ดูนะอ่าคุณแม่นะคะ อ่าติดตามใครมั่งนะคะดูนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ช่องเมลีน่านะคะ อ่า ดูว่า คุณแม่ตามใครมั่งนะคะ มีช่องหลักโรสนะคะ อ่า ดูนะ คุณแม่ติดตามช่องหลักโรสนะคะ อ่า ดูนะ เราจะดูว่าคุณแม่นี่ตามช่องหลักโรสไหมนะคะ อ่า สรุปว่าคุณแม่ตามช่องหลักโรสนะคะ เพราะโรสไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะคะ ไม่ได้ตั้งค่าปิดบังอะไร ในการที่เพื่อนจะมาดูเพื่อนนะคะ ว่า sub หรือไม่ sub ว่ากดหรือไม่กดนะคะ ตัวนี้เนาะ เราสามารถใช้ช่องดันนะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ อืม ตรงนี้นะคะ ไม่ผิดเนาะนะคะ ไม่ผิด แล้วก็ไม่เสียหายด้วยนะคะ ถ้าเราเป็นเพื่อนกันเราต้องเปิด Public ใช่ไหม ตรงนี้นะคะ เอ่อ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆนะ ตรงนี้นะคะ อ่า ง่ายๆเลย นี่นะคะ คุณแม่ก็ติดตามช่อง ช่องรองของโรสนะคะ ติดตามฮอดเมลิน่านู่นนะคะ โอเคนะคะ โรสไปแล้วเนาะ แล้วหวังว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ที่มีความคิดที่แบบว่า เออ เขาตามเราหรือเปล่านะ เราให้ใจเขา เขาให้ใจเราหรือเปล่านะ ทำไมซับมันลดจังอะไรอย่างเงี้ย ไปไป ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย